พอได้ว่าตอนนี้ลูกปืนขาดสต็อกเลยไม่มีเลย แล้วมึงซื้อลูกปืนไปทำไรอ่ะพูดตรงๆเลยนะเออ ซื้อลูกปืนไปทำไรก็มือปืนรับจ้างอ่ะฮะ นี่มือปืนรับจ้างใช่ ควันคอพระที่จังหวัดยะลาใครงี้ เผาโรงเรียนที่ปัตตานีใคร ยิงครูที่นราธิวาสใคร สู้ใช่ไหมกูเที่ยวสืบอยู่ว่าใครอะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันจะเดินทางเขาเลย ไอ้สักนิ่มจำใครบ้าอยู่เลยแล้ว บ้าบ้ารู้เนี่ย ทำมาแกงแกกูอะ นี่มึงพูดได้ดีนะพูดกับกูเนี่ยพูดได้เพราะนะนี่ก็เพราะแล้วว่า โอ้อาจารย์สั่งไว้ลายมนตรีเอา อาจารย์สั่งว่าไงครับพี่เยอะพี่พี่สีแก้วพี่เยิ้มกำลังหาเรื่องเราอยู่นะตอนนี้เอออาจารย์สั่งไว้ว่าอย่าหาเรื่องเพื่อนก้อนถ้าเรื่องเพื่อนก้อนเพื่อนตีกลิ้งเดี๋ยวกูให้เยิ้มนี่ตบกูสักทีแล้วกูชัดให้รับขาตีนโดดเดียวคอยเล่ตา เฮ้ยผักพวกอ้าวป่าแน่ มึงช่วยตบหน้ากูทีวะหน้ากูซ้ำตึงตึงมึงช่วยตบหน้ากูให้มันย่นเลยทีวะเฮ้อมึงตบได้ไหมตบหน้ากูให้ย่นเลยทีวะอืมอย่าจะตบใจจะขาดเนาะเอา แล้วตบแล้วกูให้ตบแหม่ขอโทษด้วยผักพวก พอได้มือของเรานี่เพิ่งล้างสบู่ก็สั่นเลยมาย่างสะอาดเลย อย่าเอามือที่ใสสะอาดของเราไปกระแทกบนใบหน้าสกปรกคอสู้เลยบ้า ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะไปจะอ้าวอย่าพลักเลยกระดออย่าพลักเลย อย่าพลักเลยนี่กูโมโหแล้วนะตามใจมึงเลยนี่มึงเห็นไหมแค่กลางดินนี่มึงเห็นไหมนี่นี่กลางดินนี่นี่กูวาดหัวกูตรงนี้เออกูวาดหัวมึงตรงนี้แล้วกูวาดหัวกูตรงนี้เออเห็นมึงเห็นไหมนี่หัวกูอยู่แค่ปลายตีนมึงหัวมึงอยู่แค่ปลายตีนกูนี่หัวมึงนี่นี่นี่แล้วกูกระทืบหัวมึงกระทืบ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 นานกูกระทืบหัวมึงแล้วแต่มึงไม่หันกระทืบหัวกู นี่กูกระทืบหัวมึงแล้วก็กระทืบกระทืบกระทืบนาน นี่กูกระทืบหัวมึงแล้ว นั่นกระทืบหัวเราแล้วก็ใช่โอ้ยกูลืมชัก เออกระทืบหัวดินแล้วมันจะเจ็บพวกกระดอกกูแล้วมานี่พวกนั้นนะ มานี่นะนะโอ้ไอ้สัตว์ที่ไหนได้เจอเขาไอ้เฮีย นั่นนี่นั่นนั่นมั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 นเปรต โอ้นั่นเปรตกูควันเลือดเป็นทางไปเลย เปรตไอ้สัตว์นั้นโซ่กูโดดขึ้นป๊อบก็เขาควันกระจังไปเลยเปรต เอ้ย ซอกเอ้ยซาลวดได้แกเพชรกับชาวบ้านทั่วไปละ คนอื่นซาลวดแดงแดง ใส่แก้วลวดสีเหลืองมาแกงน้ำเต้าเลย นั่นกูดมเลยดิ ก็มูเป็นวัดดมไม่รู้เรื่อง ชิมเลยดิวะ กระเดอเฮ้ยขี้ดิก็ไม่เหยียบแล้วก็ว่าในถ้าเหยียบยงต้องเที่ยวหลังตีนเล่า นายว่าอาจารย์ อาจารย์นักเลงตีแล้วอาจารย์เลย อาจารย์นักเลงตีจริงแล้ว เอาไอ้ร้อยไอ้แก้ว ไอ้ร้อยมึงอันนั้นมาเลือดแต่มัวมาขอเดชะวิชาประสานเพลให้มึงให้แล้วเป็นไรมึงอะนักเลงตีกลิ้งแล้ว แล้วมึงอยู่เพื่อนักเลงตีเรามันผมมันควันพ่อมายันนี่มนนะยันมาทางนี้นะยันนี่มนแต่มึงอย่ารังไอ้แกเดี๋ยวกูรมอย่ารังอย่ารัง โอ้ เอ้ยยังไงนั้นทราบไปมนพระมาเลยไรแก้ว ทราบมาล่วงกับจังมาแล้วล่ะ เอ้ยสงสัยพนกว่าเราตายซะมาทางนี้ครับอาจารย์มาทางนี้เออ ไอ้สองคนนั้นอย่ารบอย่าล้อกันปล่อยหมดเลยเนี่ย ยังไรมาเรามาล้อกันละเนี่ยอย่าล้อกันลูกอย่าล้อกันเออ กูสั่งไว้แล้วไอ้แก้วก็ชัดไม่ขวางทุกกูสั่งไว้แล้วว่าอย่าหาเรื่องใครก่อน ชัดเสียนี่ใจ คุณเล่มังดาอาจารย์ว่าก็อย่าเรื่องก็เยอะ ผมตูผมตูควันเลือดเป็นทางไหมอะ นี่แหละชัดเสียนี่ใส่แดง เปรตกูคอกระสันก็มาเหยียบเกลือกมาดิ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  เขาก็เกาแล้วเปรตนะ แม่กูมันไม่ให้หาเรื่องกู นี่มึงเองก็เหมือนกัน แล้วย่างไรแหละแก้วเที่ยวหาเรื่องกันกูบอกมึงตั้งแต่เล็กแล้ว ว่ามึงอย่าเที่ยวไปหาเรื่องเพื่อนถ้ามึงหาเรื่องเพื่อนแล้วมันใช้ไม่ได้มันเสียหมดเลย แต่ว่าเจ้าจำไว้ลูกเอ้ยนี่ที่เจ้าได้มาเจอกันมันเป็นพรหมติของสวรรค์ลูกนะที่ได้มาเจอกันโอ้ หันไปจับมือเป็นเกลือกันเสียลูกเอ้ยรักน้ำนึ่งใจเดียวอย่าคิดคดทรยศกันลูกหันไปขอโทษขอโพยกันเสีย เฮ้ย ขอโทษเว้ยฮะ นี่มึงมึงชื่อไงเนี่ย กูชื่อสอนชัยมึงชื่อไงกูชื่อมนตรีเออขอโทษเว้ย จับมือรักเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่คิดคดทรยศต่อกัน ใครคิดคดทรยศต่อกันในเพชรเขี้ยวงาสัตว์อาวุธอันแหลมคมเข้าใจหรือเปล่าเราขอโทษมึงก็แล้วกันเออไม่เป็นไรหรอกนะ เอาไอ้แก้วก็ไปเยิมจับมือเป็นเกลือกันเสีย เอาจับมือเป็นเกลือกันเสียเอาเลือจับข้างไหนเอาเลือ เอาเลือจับข้างไหนเอาเลือไอ้ดีๆ มึงให้ดีจ้านี่ก็จับเลยเอาจับมือกับกูเอานั่นเฮ้ย อย่าขีบกูนายสัตว์ จับก็กูย่างได้อย่าพอนะอย่าขีบกูนะเออกูมาขีบไหมเอาเอาว่าตามกูว่าไปแน่ สุขในสุขกันสุขในสุขกันกินในกินกันกินในกินกันนอนในนอนกันนอนในนอนกันเจ็บในเจ็บกัน ก็ ว่าเจ็บไหนเจ็บกันว่ามาเลยเจ็บไหนเจ็บกันเป็นไรเจ็บอ่ะ เป็นไรเจ็บอ่ะถ้าไม่ดังแล้วแล้วไหม เป็นไรเจ็บละกูไม่รู้ เดี๋ยวใจพี่น้องครับเออมาแล้ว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  แม่พอเด็ดดนตรีเลอะเลยด้วยกูบายเจ้ย กูหนาวมาคืนนึงแล้ว กูทนอยู่นักหน้าเลยเนี่ย ให้กูคลองเปิด นี่มึงเองนี่หมายความว่าเจ็บไม่เจ็บกันแล้วเป็นไรเจ็บอ่ะเบื้องขวดบาสหรือดาบเอาแท่ง เฮาว่าทุกควันมาต้องทุกควันไหมมาต้องเหยไม่สักได้ควันกูทีนึงอ่ะ สักนี่ก็เหยบ้าเอาว่าตามกูนะสุขในสุขกันสุขในสุขกันกินในกินกันกินในกินกันทุกในทุกกันทุกในทุกกันเจ็บในเจ็บกันเจ็บในเจ็บกันตายในตายกันอ้าวก็ ว่ายายก็ว่าตายในตายกันเฮ้อเฮ้อปล่อยเลย ปล่อยเลย มาเจอกันทีแรกเราอยากเขาเรื่องตายนะ ถ้าเพิ่งเจอกันนะเอ้าตายในไม่ตายกันเนอะไม่ตายดอกแม่มึงนึกแลดีๆถ้าตายทางเขาแหละใครภาพชนะสูตรพลิกศพไรสัตว์ ให้ตายคนให้ดีไว้สักคนหนึ่งตาพอได้ช่วยกางเต็นท์นั่นเออเอาตายได้ก็ไม่ตายกันมึงกับกูที่นี่เป็นเกลือกันนะจำไว้นะมึงกับกูรักน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่คิดคดทรยศต่อกันใครคิดคดทรยศต่อกันในแพ้แกเขี้ยวงาสัตราวุธอันเล่มคมขึ้นนั่นรถยนต์ทับคนขับนี่ขาพี่ไม่ได้ให้มึงตายคุยเออเอาเออทีนี้เป็นเกลือกันแล้วเออเอาแต่ว่ามัดตีของสวรรค์ตอนนี้ลูกเออ มึงเองนะลูกเออมึงออกไปได้ไม่ได้นะลูกซ่อนชัยอาจารย์รู้จักชื่อผมหรือครับเออกูรู้จักลูกเออ กูรู้จัก นี่คุณเป็นอาจารย์นี่คุณวาจาศิษย์นะพ่อหลวงวาจาศิษย์ลูกเออกูพูดได้เป็นนั่นแล้วกูรู้หมดไอ้ยา นี่คุณรู้ทุกเรื่องใช่กูรู้ทุกเรื่องเอาถ้าคุณแน่จริงนะคุณช่วยบอกผมเลยทีว่าว่าเมียของผมคนแรกนี่ชื่อยังไงเออเอาถ้าคุณแก้งเลยคุณช่วยแล่มาทีว่าว่าเมียของมึงคนเมียของผมเนี่ยคนแรกชื่อย่างไงชื่อกับแบ้ ถูกไปนะเท่าอ้าว ซาถูกอยู่หนึ่งเวลา ซาไปเริ่มถ้าอยู่หนึ่งเวลาเยิมยังไงเท่ามา ไอ้กับแบ้นี่เคยละลูกกำนันหรือว่าล้านผู้ใหญ่ควายอาล่วงอ้าว เคยก็ควายอาล่วง แสดงว่ามึงใหญ่แขวดนั่นนะก็มาล่วงเราไม่ใช่ข้อเศร้า พี่น้องเรากูจะเย็ดแผนกกันเพื่อข้อเรา อย่ายับไอ้สัตว์นี่ยับเร็ด เออไปลูกเอ้ยเอาถ้าปนมาทางนี้ลูกครับอาจารย์ครับผมขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านอาจารย์ด้วยนะครับ ถ้าอาจารย์บอกว่าตรวจดูดวงชะตาไม่ดีผมเองก็ขอฝากเนื้อฝากตัวตรงนี้ครับเออลูกเอ้ยอยู่กับพ่อหลวงก่อนลูกนะดวงไม่ดีลูกเอ้ยเออ เออถ้าไอ้ซ่อนเชยมันคว้าเหนือคว้าตัวผมเองก็คว้ากระดูกคว้าไตคว้าตับ ความหม่ำคว้าเครื่องในอย่างมันแหละเอาละให้ลูกกับคนด้วยเออเอามาทางนี้ลูกครับอาจารย์ครับที่งั้นเออผมเองพาไปที่วัดนะครับพี่แก้วกับพี่เยิ้มตามมาเร็วๆเออตามพ่อลูกมาลูก ไปเลยเท่าเฮ้ยไปวัดไปท่าไปเฮ้ยไปท่าไปเดี๋ยวคอยไปนะ หมดเดี๋ยวควันกูไล่แผลสัตว์เอาคืนก่อนเปรตเอาไอ้เยิ้ม มึงกับกูจะมาอยู่วัดเดียวกันในฐานะกูเป็นศิษย์รุ่นผีและมึงเป็นศิษย์รุ่นน้องกู มาป่ะแน่เอามึงเป็นศิษย์รุ่นน้องกูกูเป็นศิษย์รุ่นผีมึงก่อนจะเข้าไปในวัดจะต้องทดสอบสติปัญญากันเสียก่อนว่าเคยมีปัญญาความสามารถได้เข้าไปอยู่ในวัดได้ทำไปไหนได้รู้ละ กูทายปัญหาถ้าสมมติกูทายแล้วมึงตอบข้อกูไม่ถูกกูเคมึงสามที ถ้ามึงตอบข้อกูถูกมึงเคกูสามทีเปลี่ยนจากเคเป็นควันได้ไหมไม่ได้ ถ้าแต่เคพอแล้วหัวควันนี่ก็ชัดเปรตไม่ถึงจริงไงแต่ถือบ้าทั้งคืนแล้ว เว้นจะแล้วกู เอากูถามมึงไงไงเอาถามไปแน่กูจะถามมึงว่าเออ กูถามมึงไงไงนะกูจะถามมึงว่าผู้หญิงนี่เออกับตู้เย็นเออผู้หญิงกับตู้เย็นมันเหมือนกันตรงไหน ผู้หญิงกับใครก็ผู้หญิงกับตู้เย็นเหมือนกันตรงไหนเอาตอบมาเลยทีผู้หญิงกับตู้เย็นเหมือนกันตรงไหน ก็เลยกูจะรู้ยังไงแล้วเหลียวครับเว้ย มันเอาผู้หญิงแบบเปรียบเทียบกับเครื่องใช้ไฟฟ้ากูจะรู้ยังไงไรสัตว์ มันก็พูดได้ดีขมังนะครับก็ว่า เอาถ้าไม่รู้ก็ก้มหัวมาเอาสามทีเอาเคเจ้า มาไอ้สัตว์นี่เอากลับเลยแล้วกูเลยแล้ว แล้วยงเลยว่ากูทีนี้ อ่า อ่า เฮ้ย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  นั่นสี่ทีแล้ว โอ้อยากให้โชว์กันเลยในสัญญาว่าสามทีก็สามทีจ้าอยากให้โชว์เซเคสี่ทีกูไม่เอานะเอาสามทีเคไม่เอาว้า โอ้ไอ้สัตว์นี่ไม่เฉมฉลาดเท่าไรนี่กูเลยเลย สัตว์นี่มีโมปนมาหน่อยน้อยเหมือนกัน เออเอาก็มั่วมาดิเอาก็มั่วเอาจัดการเลยเออ โอ้ย อ่าเออนี่ขนาดดีเลยนะเนี่ยเออพอสามทีพอสามสวยโอ้นี่สามสวยนะพอสามดีเลย เอาแล้วกูทำมึงมึงตอบไม่ได้เออตอบไม่ได้ผู้ยิ่งกับตู้เย็นนี่เมื่อกับเราในและล่วงแก้วมีชองใส่ไข่เหมือนกันไอ้ยะ ไม่ชองใส่ไข่เหมือนกันเออไม่ชองใส่ไข่เหมือนกันกับตู้เย็นแน่ เปรตทำโซโซ่ก็จะตอบได้นะ แล้วกูทำมึงคำถามก็ กูถามมึงว่าผู้ยิ่งกับทีวีมันแตกต่างกันตรงไหน เล่นลาวแล้ว อยู่เกียแล้วกูทีนี้ก็เดือ เพิ่มทำไปได้โจ้หมดแล้ว เอาผู้ยิ่งกับทีวีมันแตกต่างกันตรงไหนเร็ว แล้วก็ไม่เอายอมแล้วก็เอาแค่ว่านะ ดอกเพกแอลแล้วเดือผู้ช่วยแอลไม่ช่วยแล้วก็เดือ ฮ่าเวนพัดฮ่าเวนแล้วทีนี้แพ้แก้วแก้วเอาเจ้าเลย อ้าย โอ้ย อ้าย อ้ายกูหัวท็อกหมดแล้วไอ้แก้วแค่เนียนหมดแล้ว เอานี่มึงรู้ยัง ว่าผู้หญิงกับ ทีวีมันแตกต่างกันตรงไหนกูไม่รู้ว่าผู้หญิงกับทีวีมันแตกต่างกันตรงไหนอะผู้หญิงกับทีวีมันแตกต่างกันว่าถ้าทีวีนั้นต้องเสียบแล้วคอยเปิดแต่ถ้าผู้หญิงต้องเปิดแล้วคอยเสียบอ๋อ เปรต เอาพันนี้ที่ตาจับยัยที่ตะกระเดือตรงนี้กูไม่เกมเลยล่ะ ข้อมึงซ่องจ้อทุกที่แล้วก็เดือ เอาปรับเปลี่ยนที่ เออเออทีนี้แล้วกูนอกมืดเลยแล้วทีนี้ เอาแต่ความซอกโจ้แล้วทีนี้เอาแต่กูไม่ควังดอก เอาทีนี้กูท่ามั่ง เอามึงท่ามาเอานั้น มึงท่ามาเอาฟังก็กูดีนะ <laughs> คำถามของกูจะต้องใช้สติสัมปชัญญะคิดให้ดีนะเอามึงลองถามมาเลยนะเอา กูจะถามมึงง่ายๆเออกูจะถามมึงว่ามึงจำตัวเลขได้เลยอย่างเดียวนี่เอาแล้วมึงถามมานะ กูจะถามมึงว่าถนนมีอยู่สายนึง จากจังหวัดชุมพรไปกรุงเทพห้าร้อยกิโลเออมึงจำห้าร้อยโลดีนะ จากชุมพรไปสุราษฎร์สองร้อยกิโล จากชุมพรไประนองหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลจากระนองไปกรุงเทพหกร้อยแปดสิบกิโลกูอยากจะทราบว่านายสถานีรถไฟ ชุมพรชื่ออะไรเออ โง่ไอ้สัส ให้กูนับตัวเลขถามกูนายท่านในชุมพรชื่ออะไรวะ กูนับเลขก็ตายโหง ชิบหายทีนี้ไปโม้เยอะมาก เดืออยู่กี่อันทีนี้หมดทางแล้วครับ ไอ้เยิมกูขอตอบ มึงตอบมาผ่านแน่ขอตอบว่ากูไม่รู้ ฮะ มึงตอบว่าผ่านไหนก็ตอบว่าไม่รู้โธ่กูก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวนั่นทีนี้ถูกเบอร์พบแล้ว โอ้เคยทำลอตเตอรี่ทิ้งมาแล้วเว้ยทีนี้กอมหัวไม่สักเลยนั่นนะ กูว่ากูถามที่ยาแหละสักนี้ตอบไม่รู้เมื่อกับกูจะลามเว้นเบิด เอาเอาแค่นั้นนะ อ้าย โอ้ยอ้ายเอาทีนี้กูเอาไหม กูขอทายอีกสองคำถามแหละกูไม่ทายแล้วแต่ว่าคำถามของกูเนี่ยจะต้องใช้หัวมึงประกอบคำถามเอาตาทีนี้กูเอาลุดเลยเนี่ยตาเออก้มหัวมาต้องใช้หัวมึงประกอบคำถามเอาเอาในลงเลยเอา เอา นี่กูแค่ว่ามึงกี่ทีอะ มึงแค่ว่ากูทั้งหมดยี่สิบสองที เท่าแค่กูเลยเอา ก็มาไหมกูเอาไหมเอาเอาเลยเต็มที่ นี่กูแค่ว่ามึงกี่ทีอะมึงแค่ว่ากูทั้งหมดสามสิบเจ็ดทีเท่าแค่กูเลยเอา เนี่ย กูยัดซองเปิดหลุดเท่านั้นแหละ โอ้ยสัตว์นี่เราแค่ว่ากูแล้ว โอ้ชัดโซ่จริง โลกแค่ว่ากูก็ให้มันรู้กันมั่งว่าไผเป็นไผ งอยู่ที่นี้พักที่นี้ลูกบ่าวเออ อยู่ที่นี่พักที่นี่ลูกบ่าวเอ้ยสองเธอได้พักเปลี่ยน นั่นแหละเรียนเวทไซ นี่ยาวผมจะเล่ากล่าวต่อไปและเปิดฉากไม่ตอนปลายเพราะนิยายมันยังมี มิตรที่รักแฟนที่เคารพ นายสอนชัยก็เดินทางออกมาจากบ้านของเขาครับ เพื่อที่จะมาหางานรับจ้างทำแต่ได้มาพบเจอในมนตรีได้เกิดเรื่องชกต่อยทะเลาะวิวาทกัน ท่านผู้ชมครับ ในมนตรีกับนายสอนชัยนี่เขามีบุญสัมพันธ์ในชาติปางก่อน ท่านอาจารย์ตรวจดูดวงชะตาของนายสอนชัยว่าตกที่นั่งคอขาด ออกจากวัดนี้ไม่ได้ครับ จะต้องอยู่ศึกษาหาวิชาความรู้ที่สำนักของท่านหลวงพ่ออาจารย์ต่อไป เรื่องสาระนิยายสละชีพบูชารักเนื้อหาสาระจินตนิยายของกระผมในค่ำของคืนวันนี้ มันจะไปยุติลงที่หนึ่งที่ไหนจะไปลงเอยอย่างไรพ่อแม่พี่น้องอยากรู้อยากทราบก็อย่าเพิ่งรีบกลับมาให้กำลังใจกระผมต่อมาดีครับ มิตรที่รัก แฟนที่เคารพ ท่านผู้ชมท่านใดติดตามเนื้อหาสาระจินตนิยายของกระผมตั้งแต่ตอนต้น จะทราบทันทีว่าสุภาพบุรุษผู้นี้เขามีนามอยู่แล้วว่าอะไร นี่แหละครับไพฑูรย์มกุฎราชกุมารขององค์สมเด็จพระราชาแห่งแคว้นนครหลวงโสกัน เดินทางออกจากบ้านจากเมืองพร้อมกับนายพันโทช้อยและนายพันโทเคนเป็นเวลาสิบห้าวันแล้วครับ พี่ช้อยกับพี่เคนครับ สิบห้าวันแล้วนะพี่ เราเองยังหาสำนักเล่าเรียนวิชายังไม่ได้เลยครับเจ้าฟ้าชาย นี่สิบห้าวันแล้วครับยังหาสำนักเล่าเรียนวิชายังไม่ได้ครับ ผมเองร้อนมากเลยครับพี่ อยากจะไปขอน้ำทานที่บ้านหลังตรงนั้นนะ ดูว่าเขาจะมีน้ำหรือเปล่าเห็นควันไฟมันขึ้นน่าจะมีคนอยู่เราเดินทางเข้าไปเถอะครับเออถ้าพนันเชิญม่อมน้องสเด็จครับเชิญม่อมน้องเสด็จครับ อ่อน อ่อนเออลูกเออ นี่แม่อยากกินข้าวต้มลูกเออ แม่ไม่ได้กินข้าวต้ม ถ้าแม่ได้กินเดี๋ยวแม่ได้กินยาลูกเออพอเนอะ แม่ขา ข้าวต้มยังไม่สุกนะคะแม่ เดี๋ยวข้าวต้มสุกแล้วพันยีไปเอามาให้นะคะ พรจะบอกแม่ยังไงดี ว่าพรเองไม่มีเงินเลยแม้แต่เพียงสักบาทจะซื้อข้าวสารมาต้มข้าวต้มให้แม่ ประทอเอ้ยชีวิต พร ในมึงไปเอาข้าวต้มให้แม่ทีลูกข้าวต้มไม่สุกจริงๆค่ะแม่ มึงซื้อข้าวสารโรงสีนะอย่าลูกที่แข้งเรงว่าหัวซาเบื่อต้มตั้งแต่ไก่ขั้นป่านนี้ไม่สุกที ข้าวต้มไม่สุกจริงๆค่ะแม่ มึงอย่าร้องเลยลูก พี่ช้อยพี่เคนครับ มีคนอยู่จริงๆด้วยเหรอ มาทางนี้เร็วๆพี่ช้อยพี่เคนมีคนอยู่จริงๆด้วยครับ สวัสดีจ้ะน้องสาวอ้าว คุณเป็นใครเลยคะ เดี๋ยวสักครู่พี่เล่าไปฟังจ้ะ งามาประสบเทวีที่ดงใหม่